คำถวายก่อนให้พี่น้องยับ
ครับ ตอนนี้ท่านสจก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ พิธีการของเรา กำลังจะเริ่มขึ้น บรรยากาศ
ใส่เลยเลยเนาะ
ตักบาตรโดม บรรยากาศ
นะครับ
มาใกล้ๆเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายยังจะได้อันนี้
ขยับเข้ามานะครับ
แล้วเข้ามา
ครับช่วงนี้ก็พี่น้องก็คือสิพร้อมแล้วเนาะทั้งวัดทั่วก็สิใกล้สิแล้วละ
เข้าไปคืนกระบื้อในบุญสวพิธรรม มาติกา ถ้ามโนจังสวพิธรรม
ช่วงนี้พี่น้องพร้อมแล้วครับ
แต่ไปให้กระบื้อปลาทู
กับผมก็
สวพิธรรมอย่างเงี้ยกระบื้อปลาทู
เรียนเชิญท่าน สจ
โอ้เบ่ง
สามเย็นใจนะครับในจุดธูปเทียนเพื่อบูชาคุณพระรัตนตรัยครับ
เอาท้าย
ใช่ใช่ ใช่พี่ยังงักหลายๆเด้อ
ผลประโยชน์หนา ตอนนี้ท่านสจก็จุดธูปเทียน
พากันประนมมือครับ
บูชาพระรัตนตรัยนะครับ
ครับทุกคนกราบ
สวัสดีครับ
ครับต่อไปก็ว่าคำ มินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ส สังฆังนามามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง
สรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติ
ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สัมพุทเท
อัตวีสัญจตวาตสัญจสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวะตาสัมโฆสันติติโกอากาลิโก
เอหิปัสสิโกโอปนายิ
โกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสัง อาหุ
นยโยพาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
มหงสหสมปิ
นิมิตสาวุธังทังรีเมขรังอุทิตโกรัสเสนมารังทานาทิธัมมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกมติโยทิตสาภราติ
โครัปปนาลวกปะกปะ
ปัตตยาคังคันติสุทันตาวิชินาจิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริง
ขจวรัง
อธิมันตภูตังทาวากิจักกมสนีวสุตารุนันตังเมตัมปุเตกวิชินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคีตะกมติหัตถสุตารุนันตัง
ทาวันติโยชนะปะทังคุลิ
มาลวันตังอิทิปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
จะใช่ปะ
มุตตรัง
ไปผู้ใหญ่ทวิน
ว่าอ๋อมา
จายทุตวจนัง
ธนกาย
มัเทสันเตนะโสมวิชินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สัจจังวิหายมติสาจักวาทะเกตุวา
อาภิโลปิสมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตมุจคังวิมุทังมหิติโกเตนะเทนะมุจเทนะสมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
ทุกขาหะเตติพุทธเกนะสุทาสหตัง
พระมังวิโตติจุตินิธิปกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอัตถกาถาโยวาจโนทินติเตสระเตมะตังทีหิตวา
นะเม วิวิธานิ
จุปัตตวานิโมกังสุขังอธิกมัยยนโลสปัญโย
มหาการุณิโก
นาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเล
สักยานังนัน
ทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโมคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขขัตตัง
สุมังคลัง
สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวา กัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปริทิเตปทาขินังปทาขินานิกตวานลพันตาเท
ปทาขิเนภวตุสัพพมังค
ลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
ภวตุสัพพ
มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต
ครับพ่อแม่พี่น้องที่เตรียมของมาแต่บาตรกับพากันเอาของมาใส่บาตรเด้อนะครับแต่ที่ให้ใส่วัตถุคนนะครับ ที่ได้ปิดบาตรนะครับไฟ แต่งผ้าเขาก็ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ กับของกับน้ำนะครับ อีกเล็กน้อยพี่น้องใส่บาตรแล้วหมดแล้วก็ที่ได้ยกบาตรออกมาแล้วก็ที่ได้จังที่ได้ยกผ้าเขามานะครับ ครับวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องของเราในชุมชน 3-4 หมู่บ้านหรือว่าบ้านใกล้เคียงบ้านใกล้กันเนาะ ได้มา ร่วมใจกันทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษของเรานะครับผู้ที่ล่วงลับไปนะครับหรือว่ามาทำบุญตักบาตรเพื่อที่ได้ถวายโดมนะครับหรือว่าศาลา
โลโล
มาบุญ
โลหนึ่งสอง โลหนึ่งสอง โลโล โลหนึ่งสองสามโลโลหนึ่งสองโล
โลหนึ่งสอง ได้ โลหนึ่งสองสาม ทดสอบหนึ่งสองสาม ครับมื้อนี้ก็ถือว่าพี่น้องของเฮาก็มากันหลายเนาะท่านสจจอยหรือว่าสจยุทธศักดิ์เย็นใจเพิ่นก็มานะครับในมื้อนี้มาทำบุญนำกันนะครับ หรือว่าท่านปิยะไตรยงผอ.โรงเรียนบ้านหนองโตนเพิ่นก็มานะครับพร้อม ทีมงานของเพิ่นนะครับและพร้อมด้วย ญาติพี่น้องผู้ใหญ่ผู้นำชุมชนของเฮานะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ในการตักบาตรถวาย โดมนะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม